อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ แหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุนับเป็นแหล่งอารยธรรมเริ่มแรกของอินเดีย อยู่บริเวณดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย หรือปากีสถานในปัจจุบัน ที่แม่น้ำสินธุไหลผ่าน อาณาเขตลุ่มแม่น้ำสินธุครอบคลุมบริเวณกว้างกว่าลุ่มแม่น้ำไนล์แห่งอียิปต์ แม่น้ำสินธุเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในปากีสถาน และเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันดับที่ 21 ในแง่การไหลผ่านประจำปี มักถูกพูดว่าเป็นเส้นชีวิตของชาวปากีสถาน ต้นกำเนิดของแม่น้ำอยู่บริเวณที่ราบสูงทิเบต ลุ่มแม่น้ำสินธุแบ่งได้เป็นสองพวก 1. พวกดราวิเดียน หลักฐานทางโบราณคดีและการศึกษาเรื่องชาติพันธุ์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า พวกดราวิเดียนคือชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุราว 4,000 ปีมาแล้ว พวกนี้มีรูปร่างเตี้ย ผิวคล้ำ และจมูกแบน คล้ายกับคนทางตอนใต้ในอินเดียบางพวกในปัจจุบัน 2. พวกอารยันอพยพเคลื่อนย้ายจากดินแดนเอเชียกลางมาตอนใต้ กระจายไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆ ที่อุดมสมบูรณ์ พวกอารยันส่วนหนึ่งได้เคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในลุ่มแม่น้ำสินธุ และขับไล่พวกดราวิเดียนให้ถอยร่นไปหรือจับตัวเป็นทาส พวกอารยันมีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว จมูกโด่ง คล้ายกับชาวอินเดียที่อยู่ทางตอนเหนือของอารยัน เหล่านี้รับวัฒนธรรมจากชนพื้นเมืองแล้วนำมาผสมผสานเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของตน